ข้อ 2 รูปสามเหลี่ยมที่มีฐานยาว 8.5 เซนติเมตร และขนาดของมุมที่ฐานรวมกันได้ 90 องศา พร้อมกำหนดชื่อและบอกชนิดของรูปสามเหลี่ยม ข้อ 2 ให้สร้างรูปสามเหลี่ยมที่มีฐานยาว 8.5 เซนติเมตร กำหนดจุด A ใช้ไม้บรรทัดวัดความยาว 8.5 เซนติเมตร วางเลข 0 ให้ตรงกับจุด A นับมาจนถึง 8.5 เซนติเมตร 0 แล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 8.5 ตรงที่ชี้ ลากส่วนของเส้นตรงความยาว 8.5 เซนติเมตร กำหนดจุด N เขียนความยาวกำกับด้าน 8.5 ซม.จุด เราได้ฐานที่ยาว 8.5 เซนติเมตรแล้ว ฐานคือส่วนของเส้นตรง AN ยาว 8.5 เซนติเมตร ต่อไปโจทย์บอกว่ามุมที่ฐานรวมกันได้ 90 องศา มุมที่ฐานมี 2 มุม เราจะให้มุม A และมุม N เป็นมุมที่ฐาน 2 มุมรวมกันได้ 90 องศา เราจะวาดมุม A ที่ 30 องศา ใช้ครึ่งวงกลมวางที่จุด A แล้วให้เส้นขนานไปกับส่วนของเส้นตรง AN ดังภาพ จากจุด A ไปตามส่วนของเส้นตรง AN จะเจอเลข 0 กับ 180 เริ่มต้นก็ต้องเริ่มต้นจาก 0 เราจะวัด 30 องศานะคะ 0 แล้วต่อไป 10 20 30 30 องศา ตรงที่ชี้ ดูตัวเลขที่อยู่ทางด้านในนะคะ ใช้ดินสอจุดไว้ค่ะ ตำแหน่งที่ 30 องศา ลากส่วนของเส้นตรงจากจุด A ไปยังจุดที่เราจุดไว้ 30 องศา กำหนดให้เป็นจุด T ใช้วงเวียนปักที่จุด A เขียนส่วนโค้ง เขียนขนาดของมุมกำกับไว้ค่ะ 30 องศา ทำการวัดขนาดที่มุม N 30 บวกกับอะไรจะได้ 90 คะ 30 ต้องบวกอีก 60 ดังนั้นที่จุด N วางจุดกึ่งกลางของครึ่งวงกลมให้ตรงจุด N แล้วให้เส้นขนานไปกับส่วนของเส้นตรง AN ดังภาพ จากจุด N ไปตามแนวเส้นนะคะ เจอ 180 กับ 0 ต้องเริ่มต้นจาก 0 ดูตัวเลขที่อยู่ทางด้านนอก เราจะวัดอีก 60 องศานะคะ 0 แล้วต่อไป 10 20 30 40 50 60 60 ตรงที่ชี้นะคะ ใช้ดินสอจุดไว้ค่ะ ตรง 60 ลากเส้นจากจุด N ผ่านไปยังที่เราจุดไว้นะคะ ให้เส้นตัดกันนะคะ ใช้วงเวียนปักที่จุด N เขียนส่วนโค้งดังภาพ เขียนขนาดของมุมกำกับไว้ค่ะ 60 องศา เรารู้แล้วว่ามุม A มีขนาด 30 องศา มุม N มีขนาด 60 องศา 30 บวก 60 เป็น 90 เป็นมุมที่ฐานรวมกันได้ 90 องศานะคะ ต่อไปเราจะทำการวัดขนาดของมุม T โดยใช้ไม้ฉาก วางมุมฉากให้ตรงกับมุม T นะคะ ให้สังเกตแขนของไม้ฉากขนานพอดีกับส่วนของเส้นตรง NT และส่วนของเส้นตรง TA แสดงว่ามุม T มีขนาด 90 องศา มุมที่มีขนาด 90 องศาเป็นมุมฉาก รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมใดมุมหนึ่งเป็นมุมฉาก ก็จะเป็นสามเหลี่ยมอะไรคะ สามเหลี่ยมมุมฉาก เราก็จะได้ว่า สามเหลี่ยม ANT สามเหลี่ยม ANT นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ข้อ 2 เราสร้างรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ANT ที่มีฐานยาว 8.5 เซนติเมตร มุมที่ฐานรวมกันได้ 90 องศา มุมที่ฐานมีขนาด 30 องศา และ 60 องศา รวมกันได้ 90 องศา และมุม T มีขนาด 90 องศา ดังนั้น สามเหลี่ยม ANT เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ